สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาอัปเดตรถที่ร้านกันนะครับว่าตอนนี้มีรุ่นไหนสีไหนกันอยู่นะครับเผื่อเพื่อนคนไหนสนใจหรือว่าหารุ่นไหนอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตอนนี้ที่ร้านมีรุ่นไหนบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของรถ yamaha นะเดี๋ยววันนี้จะพาดูทีละคันนะครับว่าตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เจ้าตัวฟินกันก่อนนะเพื่อนตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด4คันนะสำหรับรุ่นฟินนะครับจะมีตัวที่เป็นล้อซี่ลวดที่เป็นสีฟ้านะครับตัวนี้ก็ยังมีนะเพื่อนๆส่วนคันนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กรองท็อปที่เป็นสีแดงด้านนะครับแล้วก็สีขาวก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็สีขาวสีดำตัวนี้ใส่ตะกร้าไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูฟินใส่ตะกร้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะตะกร้าตัวนี้เป็นตะกร้าของฟินของ yamaha โดยตรงเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตัวกันลาย ก็จะเป็น คำว่าฟินนะครับตัวนี้เป็นของแท้ yamaha นะครับสำหรับตะกร้ากับกันลายนะใครที่อยากได้ ก็สามารถซื้อใส่เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวตะกร้านะแต่ถ้ามาถูกจังหวะถูกช่วงถูกเวลาก็อาจจะได้แถมฟรีนะเพื่อนสำหรับตะกร้ากันลายนะนี่คือฟินนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่ 46,500 48,500 นะครับตัวนี้ตัวท็อปไม่มีแล้วเพื่อนตัวท็อป ขายไปหมดแล้วตัวท็อปยังไม่มานะครับตัวนี้เหลือแค่ตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ตัวล้อซี่ลวดนะครับสำหรับรุ่นฟินนะนี่คืออัปเดตล่าสุดที่ร้านนะครับใครที่สนใจรุ่นไหนนะสามารถติดต่อสอบถามในเรื่องของราคาในเรื่องของวิธีการซื้อขายได้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของ automatic 125 cc กันบ้างเพื่อนๆตัวนี้จะมีอยู่ก็คือ GT 125 แล้วก็ตัว Qubit ก็ยังมีนะเพื่อนๆใครที่อยากได้นะใครที่ตามหา Qubit อยู่ตอนนี้มี2สีนะครับจะมีสีน้ำเงินกับสีขาวแดงนะครับส่วนเจ้าตัว GT ก็จะมีสีแดงด้านกับสีเขียวด้านนะครับถือว่าสวยงามนะครับสำหรับ GT นะจะเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 50,000 น่าจะประมาณ 50,000 ถ้ากินไม่แน่ใจในเรื่องของราคานะครับสำหรับ GT 125 นะตัวนี้เป็นสีแดงจะเป็นสีแดงด้านนะครับส่วน Qubit 2คันนี้เป็นสีเงานะครับนี่คือ 125 cc automatic นะครับ ส่วนคันนี้ก็ยังมีนะใครที่อยากได้นะ Fazzio น้องใหม่ตัวนี้เป็นสีเขียวนะเพื่อนแต่มาดูจริงๆมันจะออกสีฟ้ามากกว่าสีเขียวนะแต่อยู่ในเอกสารเขาจะบอกว่าเป็นสีเขียวนะครับสำหรับ Fazzio คันนี้นะตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดของเขาเลยถ้าดูด้านท้ายก็จะ ดูเหมือนทรงกับแคปซูลตัวนี้ก็สวยงามช่างกิจเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะมีข้อมูลมีรายละเอียดมีออปชั่นอะไรบ้างสามารถกลับไปดูคลิปของช่างกิจได้นะสำหรับเจ้าตัว Fazzio นะครับ ส่วนใครที่ต้องการความเร็วความแรงเดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูชุดนี้เลยมีทั้ง R15 มีทั้ง MT15 แล้วก็ XSR นะกลุ่มนี้เป็นเครื่องยนต์ 155 cc VVA หม้อน้ำทั้งหมดเลยนะครับถือว่า เป็นรถที่ใครที่ชอบความเร็วความแรงนะช่างกิจแนะนำเลย R15 ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด2คัน2สีนะครับสำหรับตัว ABS นะไม่ต้องรอรถนะครับใครหาเจ้าตัว R15 อยู่นะมีรถให้เลยนะครับสำหรับ R15 ตัวนี้จะเป็นสี เทาดำช่างกิจเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วสีเทาดำตัวนี้ก็จะเป็นตัว Connected ABS นะครับจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 130,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับถือว่าสวยงามนะครับเนี่ยตัวหัวโช้คเขาตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะเพื่อนพร้อมกับสติ๊กเกอร์เขาตัดมาก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ ตัวนี้ ช่างกิจสังเกตเห็นตัวนี้สวยงามมาก เขาจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นโลโก้คำว่า R15M ที่เป็นสีเงานั้นเพื่อนเป็นโครเมียมนะสวยงามมากสำหรับคันนี้ ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 130,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับนี่ด้านท้ายของเขา ส่วนคันนี้ก็เป็นตัว Connected ABS เช่นเดียวกันแต่เป็นตัวสีพิเศษตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 130,000 กับอีก 7,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวแดงคันนี้นะสีขาวแดงคันนี้เขาจะมีตัว ที่เป็นโลโก้ 60 ปีในการ World GP นะครับตัวนี้ก็ เป็นสีพิเศษของเขาจะมีราคาเพิ่มมา อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับแต่ออปชั่นต่างๆก็เหมือนกันในเรื่องของ เทคโนโลยีหรือในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของระบบต่างๆก็เหมือนกันนะครับสำหรับ2คันนี้นะสีแดงขาวกับสีน้ำเงินดำนะครับใครที่อยากได้ตอนนี้รถ ยังไม่มีใครจองนะเพื่อนยังมีเจ้าของนะมาซื้อได้รถเลยนะครับสำหรับ R15M นะไม่ต้องรอรถนะครับ ส่วนคันนี้เป็น XSR 155 เหมือนกันนะเพื่อนแต่ในการขับในการนั่งในการใช้งานจะคนละ feel กันกับเจ้าตัว R15 นะสีเหมือนพี่น้องกันเพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแดงเช่นเดียวกันกับ R15 คันนั้นนะตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรถในสไตล์คลาสสิกนะครับใครที่ชอบในสไตล์คลาสสิกนะสวยงามมากการดีไซน์การออกแบบของเขาเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 155cc VVA นะครับชุดหน้าก็เป็นโช้ค แบบหัวกลับแบบนี้นะครับล้อก็เป็นล้อสีทองเหมือนกันกับเจ้าตัวคันนั้นเลยล้อแม็กก็จะเป็นแม็กสีทองเหมือนกันแต่จะเป็นแม็กคนละลายกันนะกับเจ้าตัว R15 นะครับตัวนี้เป็น XSR 155 นะครับใครที่สนใจก็มาได้เลยคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับ XSR คันนี้นะ ส่วน 155cc อีกรุ่นหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลย MT15 คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถในสไตล์สปอร์ตนะเพื่อนจะให้ feel การขับเหมือน sport naked นะจะ คนละ feel กันกับ R15 R15 จะ feel ในการขับในสนามแข่งนะแต่ตัวนี้จะเป็น feel ใน ความเป็นสปอร์ตขับแบบชิลๆสบายนะครับสำหรับคันนี้นะสวยงามมากตัวนี้เป็นตัวสีใหม่ล่าสุด สีดำปี 2022 นั้นเพื่อนถือว่าสวยงามมากแม็กก็เป็นแม็กสีดำนะครับโช้คหน้าเป็นโช้คทองแบบหัวกลับทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งตัวนี้แม็กจะเป็นสีเขียวนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะสวยงามมากสำหรับ MT15 นะใครที่ชอบ ในสไตล์ที่แบบเป็นเครื่อง 155cc แต่ไม่ชอบแบบทรงขับแบบรถแข่งเหมือน R15 ก็สามารถมาดูคันนี้ได้ MT15 กับเจ้าตัว XSR จะมี feel ในการขับคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ2คันนี้นะใครที่สนใจนะมาได้เลยนะครับรถยังไม่มีเจ้าของนะนี่คือ สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับตัวนี้นะ MT15 นะครับ ส่วน 3 คันนี้เป็น 3 คันสุดท้ายของ Grand Filano นะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะเพื่อนตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 60,000 กับอีก 3,000 บาทนะสีดำสีน้ำเงินสีแดงนะครับตัวนี้เป็นตัว standard ตัวเก่านะเพื่อนๆใครที่ตามหาอยู่นะมีราคาที่ถูกนะเพื่อน 60,000 กับอีก 3,000 บาทเมื่อเทียบกับตัวใหม่ที่ออกมายังไงก็มี 70,000 แน่นอนนะใครที่ตามหาอยู่ใครที่อยากได้ก็ติดต่อช่างกิจได้สำหรับ 3 คันนี้นะระบบทุกอย่างก็เหมือนกันจะแตกต่างกันในเรื่องของการดีไซน์และก็ในเรื่องของระบบ ไฟที่เป็น LED แล้วก็ตัวหน้าจอที่ออกแบบใหม่นะครับแต่ใครที่ไม่ติดใจในเรื่องดีไซน์ใหม่ก็อยากได้ในเรื่องคุ้มค่าคุ้มราคาก็แนะนำเป็นตัวเก่านี่ราคา 60,000 กับอีก 3,000 บาทรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้ทุกอย่างนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงตัวนี้เป็นฟีโน่125 ตัวล่าสุดเช่นเดียวกันนะเพื่อนตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 50,000 กับอีก 500 บาทนะครับจะมี 3 สีนี้เลยสีฟ้าสีดำสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะครับนี่ก็เป็นรถในรุ่นรถ standard ใช้งานทั่วไปนะครับไม่ต้องการเทคโนโลยีไม่ต้องการ option มากมายก็สามารถใช้ในรุ่นของฟีโน่นี้ได้นะครับเพราะว่ามีการ ขับขี่ก็ง่ายแล้วก็ทั้งในเรื่องของการประหยัดน้ำมันในการดีไซน์ก็ถือว่าเป็น modern คลาสสิกในตัวนะครับสำหรับฟีโน่คันนี้นะ ส่วนคันนี้เป็น Exciter คันนี้เป็น Exciter 150 นะเพื่อนๆExciter 150 คือจริงๆเครื่อง 150 ทาง yamaha เลิกผลิตไปแล้วนะใครที่สนใจในรถที่มีราคาที่ประหยัดนะตัวนี้เป็นรถเครื่อง 150 นะถ้าเป็นตัวใหม่เขาจะเป็นเครื่อง 155 แล้วตัวนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 60,000 กว่าบาทนะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครอยากได้รถไปใช้งานนะครับ คุ้มมากสำหรับใครซื้อคันนี้นะ ตัวนี้ก็ใช้งานดีถ้า มองในเรื่องของเครื่องยนต์ก็จะ เป็นตัวเดียวกันกับเจ้าตัว M Slash แต่ก่อนนั้นเพื่อนคือเครื่องยนต์ 150 cc เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสีเทาส้มดำนะครับ เดี๋ยวจะพาแวะดูเจ้าตัวตู้อุปกรณ์ตกแต่งนิดนึง ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ตกแต่งใครที่อยากได้นะอยากได้แบบไหนสามารถแคปและ add ไลน์สอบถามช่างกิจได้นะนี่คืออุปกรณ์ตกแต่งนะครับช่างกิจเคยทำคลิปไปแล้วก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมแหละตัวนี้ก็จะเป็นพักเท้าแกรนนะใครอยากได้ ไปใส่แกรนเฟียโน่นั่นเพื่อนที่เป็นสีทองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว เกี่ยวของที่เป็นของแกรนเฟียโน่นะสามารถเปลี่ยนใส่แบบนี้ได้นะถือว่าสวยงามมากนะเพื่อนที่เป็นสีทองนะตัวนี้เป็น ของแท้ yamaha นะเพื่อนสีไม่ซีดไม่จางแน่นอนนะครับสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้นะ เดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูทีเด็ดอีก3คัน นี่ทีเด็ด3คันใครที่อยากได้นะ รถเก่า อายุ10 ปีขึ้นนะต้อง3คันนี้เลยนะเพื่อน GTX มี O แล้วก็มี Nouvo Elegant เครื่องยนต์135 อีกคันหนึ่งนะถือว่าสวยงามมากช่างกิจเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วทั้งหมด3คันนี้แต่ยังไม่มีเจ้าของนะใครที่อยากได้สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะมีราคาพิเศษให้เพื่อนนะครับสำหรับ3คันนี้นะเป็นรถ ที่จอดนานนะเพื่อนเป็นรถใหม่นะครับไม่ใช่รถมือสองนะครับนี่เป็นรถใหม่นะครับใครที่สนใจ ในเรื่องของรูปลักษณ์ในเรื่องของดีไซน์หรือตามหา3คัน3รุ่นนี้อยู่สามารถสอบถามช่างกิจได้ตอนนี้รถยังมีเจ้าของนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามได้นะครับสำหรับ TTX Mio และก็ Nouvo Elegant คันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตรถที่ร้านนะครับก็จะมีประมาณนี้นะใครที่สนใจรุ่นไหนหรืออยากได้รุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะครับในรุ่นรถในสีรถหรือว่าในราคาของแถมวิธีการซื้อขายต่างๆก็สามารถติดต่อ add ไลน์สอบถามช่างกิจได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับรถของทาง yamaha นะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ